เอาละค่ะนี่คือเราก็ได้ร่วมนำถวายในส่วนของโลงศพทั้งหมดสิบโลงด้วยกันเพื่อเป็นประโยชน์อย่างที่บอกค่ะคุณขาก็ ขอให้ผลบุญนี้ค่ะส่งผลให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์มีความสุขความเจริญความก้าวหน้าทำสิ่งใดสมความปรารถนาค่ะสาธุสาธุสาธุนะคะ
คำถวายคำอะไรอย่างนี้
โอ้
ถวายพระรัตนตรัยรัตนตรัยแล้วก็มา
ใช่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสังโฆสังฆังนะมามิ
อีกนะครับ มะยังภันเต
มะยังพันเต
วิสุวิสุรัตนทายะ
วิสุวิสุรัตนทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลา
ปัญจศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มะยังภันเต
มะยังพันเต
วิสุวิสุ
วิสุงวิสุง
รัตนทายะ
รัตนทายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจศีลา
ปัญจศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มะยังภันเต
มะยังพันเต
วิสุวิสุ
วิสุวิสุง
รัตนทายะ
รัตนทายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจศีลา
ปัญจศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยั ปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะปันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิ
ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
เราใส่สิบไปแล้วก็ไป
ใส่สิบเดี๋ยวก็ตอนประเคนทีเดียวเลยช่วยๆกันจับแล้วก็ประเคน
เดี๋ยวจะใส่ประเคนกันนะ
อ่ะ
เดี๋ยวกล่าว
คนกล่าวก็ค่อยๆกล่าวแล้วก็นำเข้าไปแล้วก็ให้เขาพูดตาม
โอเคได้ครับ
โอเคเริ่มเลยครับ
นะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะเคเตสังโฆ
ยะเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังเอตัง
มะยังเอตัง
ชาวกะ
ชาวกะ
นะกะมัน
นะกะมันชุลัง
ส
สปะริวารัง มหา
ชนะสะ
ชนะสะ
สา
สา
ธารณ
สาธารณทายะ
สังฆสะ
สังคสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อายัง
มหาชนะสะ
มหาชนะสะ
สาธารณะ
สาธารณะ
นัฏฐายะ
นัฏฐายะ
จะวกา
ชาวกะ
นะกะ
นะกะ
มันชุสายะ
มัญชุสา ยะมัญชุสายะ
ฐานัสสะ
ทานัสสะทานัสสะทานัสสะ
อานิสังโส
อนิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิโต
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยะชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทิครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ออกชื่อตัวเองเลยครับ
ข้าพเจ้านายเป็นหนึ่งวงศ์ภูดร
ขอมอบหีบศพ
ขอมอบหีบศพ
นี้
นี้
เพื่อบรรจุร่างผู้ไร้ญาติ
เพื่อบรรจุร่างผู้ไร้ญาติ
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
ทั่วไป
ทั่วไป
แก่มหาชนทั่วไป
แก่มหาชนทั่วไป
บุญทานที่ข้าพเจ้า
บุญทานที่ข้าพเจ้านายเป็นหนึ่งวงศ์ภูดร
ได้กระทำแล้วนั้น
ได้กระทำแล้วนั้น
ขอให้
ขอให้
ความเจ็บอย่าได้ใกล้
ความเจ็บอย่าได้ใกล้
ความไข้อย่าได้เห็น
ความไข้อย่าได้เห็น
ความทุกข์เข็ญอย่าได้มี
ความทุกข์เข็ญอย่าได้มี
ขอให้เป็นเศรษฐี
ขอให้เป็นเศรษฐี
คหบดี
ข้าบดี
มนตรี
มนตรี
พระยา
พญา
พบคนพาล คนพาลอย่าได้พบ
คนพาลอย่าได้พบ
ขอให้ประสบแต่คนมีปัญญา
ขอประสบได้คนมีแต่ปัญญาด้วยเถิด
สา
สาธุ ให้กรวดน้ำ
เอาสายสิญจน์
เอาแม่กรวดน้ำ แม่กรวด
เอาเอาเอาสายสิญจน์มาถวาย
เจ๊ทุกสอง
ช่วยจับจับกันหลายๆคน
เอาพ่อ
วางมันเนี่ยวางก็ได้
ได้ เดี๋ยว
เดี๋ยวโยมอย่าเพิ่งกรวดน้ำก่อนนะโยม
ค่ะ
เดี๋ยว ถวาย
อ๋อถวายก่อน
ไม่โยมก็โยมมาเลยก็ได้ให้เขาจับแล้วก็มามาประเคนทานนะ มาประเคน อ่านั่นแหละเนี่ย ช่วยกันจับจับต่อๆกันก็ได้แล้วก็ประเคนทาน
ซิน มาจับสายสิญจน์
สายสิญจน์เก็บ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ อาบุญนะกับครอบครัวของซินแสเป็นหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่งได้เจอตัวจริงวันนี้ ปกติเห็นแต่ใน เฟซบุ๊ก
อ่า
<laughs> นะ ก็อนุโมทนาบุญเมื่อกี้คำบาลีเขาก็มีคำว่า สาธารณะอัตถายะใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ก็แบบแปลว่าเพื่อประโยชน์แก่สาธารณะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็เราบอกว่าเพื่อความเป็นเศรษฐีเพื่อความเป็นผู้ไกลโลกนะ เพื่อความสุข ฉะนั้นตรงนี้มันก็เคยมี เหตุการณ์ยกขึ้นมาเป็นประวัติก็มีเหมือนซินแสเป็นหนึ่งก็เคยบวชใช่ไหมโยมพี่ก็เคยบวชก็เคยเรียนพุทธประวัตินะ
อืม อืม
ก็ต้องรู้จักพระยสะ
อืม
พระยสะเนี่ยก็เป็นลูกของเศรษฐีในเมืองพาราณสีนะมีปราสาทสามฤดูเหมือนพุทธเจ้าเลยมีสมบัติทุกอย่างมากมายเนี่ย แต่ว่าที่ ได้สมบัติได้โภคทรัพย์ต่างๆมากมายเนี่ยก็มาจากอดีตในชาติหนึ่งเนี่ยก็คือเคยไปช่วยศพไร้ญาติ คือศพไม่มีญาติอะไรที่ลำบากเนี่ยเขาก็ไปทำบุญช่วยเหลือเผาให้อะไรให้ไม่ให้เกิดความเป็นที่อุจจาตานะนะ
อืม
ก็อานิสงส์ตรงนี้แหละก็มาทำให้เขาได้มาเกิดในตระกูลของเศรษฐีในเมืองพาราณสีแล้วก็ได้บรรลุธรรมกับพุทธเจ้านะ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องทำบุญที่เราทำบุญเพราะว่าเราต้องสร้างเหตุของความดีไว้ก่อน
อืม
คือในระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปในโลกนี้หรือว่าวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เราก็เอาความดีตรงนี้เป็นที่ตั้งไว้นะ ก็เรียกว่าขออนุโมทนาบุญในสาธารณกุศลนะกับครอบครัวของซินแสเป็นหนึ่งแล้วก็คณะญาติธรรมทั้งหลายทุกคนนะที่มาร่วมกันนะขออนุโมทนาบุญจริงๆนะโยมนะ
ค่ะ สาธุ
ในจิตกุศลว่าไม่ไม่มีใครที่จะมาทำแบบนี้ง่ายๆนะส่วนใหญ่เราก็จะทำงานกันอะไรกันทำอาชีพเลี้ยงตัวเองแต่เรามีความเสียสละตรงนี้เรียกว่าทางวัดคลองเรียนก็คือมีอาตมาภาพเป็นตัวแทนก็ขออนุโมทนาบุญนะก็ขอให้ครอบครัวของซินแสเป็นหนึ่งตลอดจนญาติธรรมทั้งหลายที่ร่วมทำบุญนะจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดอ่านสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยกุศลขอความคิดอ่านนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญเจริญพร
อืม สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ แม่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 ร่วมบุญด้วย
อ่ะ ร่วม
แม่ร่วมบุญด้วย
สาธุ
ใส่ในเนี้ย เอาถวายลูก
ถวายเลยลูก
บอกพระสมบูรณ์ก็ตามสมควรดีตามไปเลย
โยมนำก็กวดน้ำก่อนก็ได้นะ กวดอะไรอิมินาอะไรก็กวดได้
ไม่ควร
อิมินาสัจจกัมเมนะอุปัชฌายาคมุตตนาอาจาริโยปะตังอุปนา
น้ำโยม
กตาปิยะมานัง มายังปุริยันโตจันทิมาราชาสุนามาตามาตาปิยามาตานิโนจาปิยาจา โกโลกปาลัญจาจตุรัตตายโลปิตาจโลสังฆาโลกการุณิกาปิตาสเพสตาสุขีโหตุสุญญา ยานิปกตานิเมตุขังสติวิตังโหตุกิปังภเวตังโลมัสสมิงนาโถกาเมนะอิตินาอุเตนะจา กิปะหังอุลาเพเตวาตันหุปทานเต ท่านังโยสันตเนหินาธรรมาริยปณิธานะโตมะมังสันตุสัพพทา เยวายถาจโตภเวภเวตุตุติตังสติปัญโย สาเลโกวิยังเมธาธรรมาภหันตุโลกัสสังกตุมจตริเยตุเมพุทธาธิภโวนาโทธัมโม นาโทวารุตตโมนาโทปเจกาพุทโธจะภะโคนาโท ตาโลภวังเตโสภวังมหากุณอโลกัสสังลปังตุนังปัญจ มาเลทินาทิเลนะโทปเจปัตตะปัจจสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเทสีมหา เวลังสัพพะสุขาทานัง มีหังอิทังเมยาตินังหุตุสุขีตาโหตุยาตโย
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปันนรโสยถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจาพุทธาปจายโนจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุงทตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยสวะโหติยาทยาทุปาปัจจติที อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสะชยสิทธิทนังลาภะโสทิภาคยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิ ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เราเกิดแก่เจ็บตาย หมดทั้งสิ้น
อเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ทั้งตัว สุขเถิด ได้มีต่อกันและกันเลย
อัพยาปัชฌาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เราจะ
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
โยมลาพระพร้อมกันเลย
ลาพระพร้อมกันครับ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวาก
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะโยมนะเอาโยมเสร็จ
ได้หลายค่ะ ค่ะได้ค่ะ คุณขาแล้วตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในของอาทางวัดแล้วคุณขาและนี่ค่ะคือโลงศพที่อาจารย์นำบริจาคจำนวนสิบโลงด้วยกันคุณขาแล้วก็ต้องบอกนี้ค่ะ เราเนี่ยมีโอกาสเพราะว่า ทราบข่าวว่าทางวัดเองเนี่ยช่วยเหลือนะคะสำหรับศพยากไร้ช่วยเหลือสำหรับคนที่เขาไม่มีสตางค์เนี่ยตั้งแต่ขั้นตอน ดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการสวดจนถึงเก็บกระดูกทุกอย่างหากใครไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยทางวัดช่วยเต็มที่แล้วก็ทราบว่าทางวัดเนี่ยขาดแคลนในเรื่องของโลงศพอาจารย์ก็เลยนำมา บริจาคจำนวนสิบโลงด้วยกันคุณขาแล้วก็พระอาจารย์อยู่ด้านในเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันคุณขา โอเค โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเจอพระอาจารย์แล้วค่ะ
ให้อาจารย์
ท่านกราบสวัสดีค่ะท่านโอเคขออนุญาตถามนิดนึงค่ะพอดีอาจารย์ทราบข่าวว่าทาง วัดคลองเรียนเนาะ คือมีคนเนี่ยมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของโลงศพตั้งแต่เรื่องของศพไร้ญาติก็ดีหรือว่าไม่มีเงินค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยทางวัดคือดูแลทั้งหมด
ดูแลทั้งหมดเลยตั้งแต่ตอนเข้ามาจนกระทั่งเก็บกระดูกเสร็จทางวัดก็ช่วยเหลือทั้งหมดเลยโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย
ก็คือ คือทางวัดไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดเลยแต่ทางวัดในแต่ละวันก็จะมีคนเนี่ยเข้ามาขอความช่วยเหลือเยอะมาก
นะ มีความมีเข้ามาเรื่อยๆ
แต่ทางวัดเองเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าคือใครสำหรับประชาชนใครก็ตามที่อยากจะมาร่วมบุญเนาะอาจจะซื้อโลงแบบอาจารย์จำนวนสิบโลงมามาถวายเพื่อที่จะเป็นประโยชน์หรือหลายคนเนี่ยอยากเข้ามาร่วมบุญในแง่ของมาถวายปัจจัยของทางวัดเพื่อทางวัดก็จะมีการเก็บปัจจัยเนี่ยไปช่วยเหลือประชาชนไปช่วยเหลืออย่างที่ที่เราทำกันมาใช่ไหมคะโอเคท่านอยากจะบอกอะไรให้
ใช่
ญาติโยมหลายคนถ้าเกิดมีโอกาสได้มาทำบุญหรือยังไงฝากท่านด้วยค่ะ
อ๋อ ขอเจริญพรกับญาติโยมทุกคนที่มาทำบุญที่วัดคลองเรียนนะก็ทางวัดคลองเรียนเนี่ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายช่วยเหลือญาติโยมที่มีความลำบากในเรื่องของการประกอบพิธีกุศลศพ
ค่ะ
ซึ่งทางพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านก็ให้ความช่วยเหลือมาตลอดโดยที่ทำเป็นสาธารณกุศลไม่ว่าจะเป็นการ ทำบุญอะไรก็ตามแต่ทางวัดก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรถ้าโยมไม่ได้มีเงินปัจจัยมากมายทางวัดก็ยินดีช่วยเหลือตลอดแล้วก็เชิญชวนญาติโยมนะถ้าท่านเป็นอ่า เอฟ ซี ของอ่าเรียกว่าของซินแสเป็นหนึ่งเนี่ยก็มาร่วมทำบุญได้นะเพราะว่าทางวัดก็จะเอาอ่าโลงศพตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ในการอ่าช่วยเหลือคนตกยากต่อไปเจริญพร
ค่ะ ค่ะ โอเคท่านขอบคุณมากนะคะท่านค่ะ
เจริญพรนะเจริญพร
สาธุ สาธุค่ะ